เทคนิคก็คือตีหนึ่งที skill หนึ่งที พี่เมฆสอนอะไรของแกว่าโคตรงงเลย มีคนงงแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ล้านของล้านเปอร์เซ็นต์ซึ่งพี่จะทำให้ดูในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับ เทคนิคนะ skill หนึ่งที่พี่บอกเมื่อกี้ใช่ไหม ถ้าตีโดน skill หนึ่งต้องโดน เห็นไหม ทำไมมันปั่นนะเอางงทำไมมันปั่นวะ ทำไมทำไมเขาไม่ตีเก็บ stack วะทำไมบางคนเขาไม่เอา rune ตีไววะ บางคนเขาเอาเจาะร้อยทำไมเล่นได้ เพราะ Veres ที่ช่ำๆเขาจะใช้ skill ในการเก็บ stack เขาจะไม่ใช้การตีปกติในการเก็บ stack นะครับ อันนี้ในกรณีที่ เราโดนลุมนะ เข้าไป ulti สองหนึ่ง ตีหนึ่งที skill หนึ่งที ตีหนึ่งที skill หนึ่งที ตีหนึ่งที skill หนึ่งที อันนี้ในกรณีที่เราโดนลุมนะ เราจะใช้ passive ในการยืน fight ยิ่งปั่นโดนหลายตัวเลือดยิ่งเด้ง เข้าใจไหม และถ้ามันตายอีกเลือดจะเด้งอีก เพราะว่าพลังแฝงของ Veres อ่ะ มันเป็นพลังแฝงที่ถ้าได้ kill หรือ assist อ่ะ เลือดมันจะเด้ง เออ แล้ว step ต่อไปคือ ถ้ามันมีตัวที่มันสามารถเอาเราตายได้อ่ะ ตัวบางๆอย่างเงี้ย เราเก็บสองหนึ่งไว้จ่ายมันทีเดียวเลย สมมติพี่เข้าไปเปิดไฟอย่างงี้ใช่ไหม
しているからとい
มันมี mage เข้ามาแล้ว เราเลี้ยงไปก่อนเลี้ยงไปก่อน
彼らと同じ側に立っているとは限
เลี้ยงไปก่อน ขยับวงไปโดนมันแล้วก็สองหนึ่ง เฉพาะเจาะจง เฉพาะตัว นะครับ skill สองเนี่ย ถ้าอยู่ไกลจะดึงเข้า ถ้าอยู่ใกล้จะดึงออก มันจะดึงให้ไปอยู่ในระยะของ skill หนึ่ง ในระยะปลายโซ่นั่นเอง เข้าใจไหม มันจะมีโซ่อยู่สองเส้น ถ้าโดนสองเส้นอ่ะจะ stun ถ้าโดนเส้นเดียวไม่ stun เข้าใจไหม ซึ่ง skill สองเนี่ย มันจะทำให้ศัตรูมันอยู่ในระยะปลายโซ่ของ skill หนึ่ง ไม่เชื่อดูนะ สมมติอันนี้เทนอยู่ใกล้พี่นะเทนอยู่ใกล้พี่
しみったれた花火ですこと。
เห็นไหมมันผลักออกเห็นไหม มันผลักออกให้ไปอยู่ปลายโซ่เห็นปะ
もっと盛大にしなくては。
เห็นปะมันผลักออกให้ไปอยู่ปลายโซ่เห็นปะ แต่ถ้าเทนอยู่อยู่อยู่ไกลพี่อะเทนอยู่ไกล เห็นปะมันจะดึงเข้ามาให้อยู่ในระยะปลายโซ่ เห็นไหม ง่ายไหมฉะนั้นถ้าสองหนึ่งได้จะชัวร์สุด แต่ถ้าสองมัน cooldown ไม่ทันล่ะ ถ้าสอง cooldown ไม่ทันเนี่ย เราตีหนึ่งที skill หนึ่งทีแบบนี้ได้เลย จำไว้ว่าถ้าตีโดน skill หนึ่งจะโดน นะครับ ตีปุ๊บ skill หนึ่งเลย ถ้าเรามี skill หนึ่งอ่ะ เราตีก่อนหนึ่งที ติด passive เห็นปะ step เนี้ยพี่ใช้หากินบ่อยมากในกรณีที่ skill สองไม่มา เพราะว่า skill สองมัน cooldown นานกว่า skill หนึ่ง เพราะว่าเราเปิดไฟเนี่ย ulti สองหนึ่งใช่ไหม
ためならどんな犠牲を惜しみません。
เนี่ย skill หนึ่งมันจะมาก่อนเว้ยพี่ก็จะใช้ step นี้เลย ตีแล้วก็ skill หนึ่ง ตี skill สอง ตี skill หนึ่ง ตี skill สอง ปั่นได้ทั้งวันครับผม